มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ
พูนทรัพย์ครับ
พี่ชื่ออะไรนะ พี่ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ พี่ครับ
ปุ้ย
พี่ปุ้ย
อ่า
พี่ปุ้ยเดินใกล้ๆต้นไม้หน่อยจะได้เปรียบเทียบว่าคนกับต้นไม้
ครับ อ่า
ต่างกันขนาดไหน ต้นพูนทรัพย์นะครับ
ครับ
เดี๋ยวรีวิวให้ดูถึงปลายยอดเลย ประมาณนี้
ต้นนี้แค่40 นิ้ว แต่ฟอร์ม100ครับ
ต้นนี้ 40 นิ้ว
ครับ ฟอร์ม 150
แต่ฟอร์ม 150 โอเค
150 <laughs> เออ
โอ้โห เดี๋ยว
ดูรอบ
จะรีวิวให้เห็นทุกมุมนะครับเท่าที่หนุ่มเกษตรจะทำให้ได้นะครับผมประมาณนี้
ๆครับผม ฟอร์มนี้เราจะต้องเอามาให้แบบ เต็มที่ให้เหมือนอยู่กับป่าที่สุดที่เท่าเราวิ่งได้อะนั่นแหละครับ
ใช่ไหม
ที่เราขนย้ายได้ที่สุด
นี่ โอ้พี่อย่างนี้
เราใส่ใจเรื่องฟอร์มครับ
ต้องใช้เครนอย่างเดียวเนี่ย
ใช่ อันนี้ไม้เข็นใหญ่
ต้นมันใหญ่อะ พี่หน้าเท่าไหร่นะหน้า100
40
หน้า40
ครับ นี่แค่40 นิ้วครับ
โอ้โหพี่เพื่อน พูนทรัพย์เนาะ
ครับผม
ต้นพูนทรัพย์นะครับ
ครับ
ประมาณนี้พี่ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
12 เมตร
ความสูงอยู่ที่12 เมตร
ครับผม
นะครับแล้วก็ความกว้างของต้นไม้40 นิ้วประมาณนั้น เนาะ
ครับ
พูนทรัพย์นะครับ
40 นิ้วถ้าเขาเรียก
เผื่อท่านไหนอยากได้ฟอร์มแบบนี้ทรงต้นตรง
ครับ ครับ
แล้วก็ขึ้นไปก็จะมีกิ่ง
ฟอร์มรอบ นี่เขาเรียกไม้ฟอร์มรอบ
ฟอร์มรอบนะครับผมสวยงาม
ครับ
โอ้ต้นนี้สวยครับ
ครับ
สวยจริงๆสนใจนะครับถ้าอยาก ให้หนุ่มเกษตรมาถ่ายรายละเอียดให้ถ้าท่านไหนอยู่ไกล นะครับผม ก็โทรมาหาหนุ่มเกษตรได้นะครับ 0985016491 หรือว่าจะโทรทางมาทางสวนเลยก็เบอร์อะไรนะพี่
089-912-1124 ครับ
บอกนะครับบอกว่ามาจากหนุ่มเกษตรนะครับ
โอ้ ครับผม
มาจากช่องเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับผมพี่เขาจะมีส่วนลดให้
ครับ ใช่
ประมาณนั้นเนาะพี่เนาะ
อืม
โอเคเนี่ยปลายยอดอะไรสวยงามต้นพูนทรัพย์ต้นนี้สวยมาก
สมบูรณ์รากสมบูรณ์พร้อมโรงงาน
เนาะ
ทุกอย่าง
ไม้สมบูรณ์ไม้เป็น
ติดเรียบร้อยครับ
โอ้โหไม่ต้องห่วงนะครับผมถือว่าโอเคเลย
ลองให้ยังดี
ลองให้อย่างดี ราคา
ต้นนี้ 250,000จบทุกอย่าง
ต้นนี้ 250,000จบทุกอย่าง
ครับผม
จบทุกอย่างแต่แยกส่งเนาะ
ทุกอย่าง ครับ
โอเคครับผม โอ้สวยสวยสวยต้นนี้พูนทรัพย์นะครับ ใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ธรรมดาหน้า
40 นิ้ว
40 นะครับ
แต่ว่าฟอร์ม150นะ
ถ้า
<laughs>
พี่แล้วต้นนี้ล่ะ
ตะแบกแบกเงินแบกทอง
ตาแบกแบกเงินแบกทอง
นะ ใช่
ส่วนใหญ่เขานิยมกันไหม
ถ้า กำลังหาแล้วล่ะ
กำลังหาเลยใช่ไหม
ใช่
บ้านผมเยอะๆภาคอีสานเยอะนะครับผม
เขาเรียกต้นเปลือย
ตามห้วยหนองคลองบึงต้นตะแบกบ้านผมเนี่ยเยอะมากนะครับ
เขาเรียกแต่มันต้องมี
มัน
character เหมือนกันไหม
ใช่
ต้องดู
เราต้องดูว่า
ตัวนี้
ความชอบคนน่ะจะเป็นยังไง
ต้องดู
ชอบแบบนี้ไหมหรือว่าจะหลบเข้าไปข้างในไปอยู่ข้างในพี่เข้าไปข้างในหน่อย
นี่คนสามารถเดินได้นะครับ อันนี้เขาเรียกประตูเงินประตูทอง
<laughs> คลาสสิก
character
เอามีร้านกาแฟมีคาเฟ่
ถูกต้อง
จัดเลยต้นนี้
จัดเลยจัดเลยคนเข้ามาได้เลยครับ
ดูความสูง ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ พี่
ความสูงนี่จะน่าจะ 9 ถึง 10 เมตร
9 ถึง 10 เมตร
ประมาณ8
เขาเรียกว่าต้นตะแบกเนาะ
ไม่เกิน 10ครับแต่แบกเงินแบกทอง
แบกเงินแบกทอง
ชื่อมงคล
เออคลาสสิกดีนะพี่
เขามีจุดของเขาต้นนี้เขามีจุดของเขาครับ สามารถเดินลอดเข้าประตูรับทรัพย์หรือประตูเงินรับเงินรับทอง
เออ
อ้าว
มันต้องอย่างนั้นเนาะพี่เนาะ
มันต้องอย่างนี้ตรงนี้ครับ
โอ้โห
ไม้เสริมบ้าน
เปลือกสวย
บางคนเมื่อก่อนเขาเอาแต่ตะแบกตะแบกมันเหนื่อย เดี๋ยวนี้แบกเงินแบกทองเข้าบ้านครับ
อืม ครับ
9 ถึง 10 เมตรครับ
9 ถึง 10 เมตร หน้าเท่าไหร่พี่ถ้ารอบๆเลย
เพราะ โอ้
คร่าวๆใหญ่เนาะมันกว้างเนาะ
ถ้าเรานี้อยู่ประมาณ
คนเข้าได้
3 คนโอบนี่อยู่ประมาณ50 ถึง 60เนี่ย
ประมาณนั้นเนาะ
2 คนไม่มิดอ่ะ
ครับผม
แต่ผมไม่ได้เช็คหน้าไม้อย่างเงี้ย
ไม่เช็คหน้าไม้
มัน character
ไม้เขาเรียกว่าไม้คลาสสิกไม้อะไรไม้
ใช่ใช่ไม่ได้เช็คหน้า
ก็ว่ากันไป ให้ดูนี้ประมาณนี้นะครับ
ครับ
พี่ราคาครับ
ต้นนี้120,000ครับ
ต้นนี้120,000นะครับ
ครับผม
120,000นะครับ
ส่งฟรี100 กิโลนะ
ส่งฟรี100 กิโลนะครับผม
100 กิโลครับผม
ท่านไหนสนใจนะครับผมสามารถติดต่อทางหนุ่มเกษตรก็ได้ 0985016491 หรือว่าจะทางเฮียเจ้าของสวนก็ได้เท่าไหร่นะพี่
ครับผม ได้
เบอร์อะไรนะพี่
089-912-1124
ไปอีกต้นไหนอีกครับ
ครับ
ต้น
ถ้า
เลือกแบบ
จะเอามงคลตัวนี้จะ3 ชนิดอยู่ในต้นเดียวกัน
โอเคแนะนำเลยครับ
ยอดสุดคือมหาโชคหมายของเขานะยอดเลยนะมหาโชค
ไม้ยอดสุด
คือมหาโชค และ
มหาโชค
ครับผมรองลงมาคือมะขาม มีมะขามด้วย
ครับ
บารมีเกงขาม
มาเลยมีเกงขามไป
<laughs> อยู่ในนี้แล้วก็มีแจง
จัดไป มีต้นแจงอีก
มีแจงแซมอยู่นะครับนั่นแหละเนี่ยครับ
เผื่อท่านไหนชอบนะไม้มงคล
ใช่ใช่
ถือว่ารวมในต้นเดียวเลย
3 ชนิดรวมอยู่ในหนึ่งต้นเดียวกัน
ครับ
ครับ
อันนี้ต้นอะไรนี่
ไอ้นี่ถ้า เป็นต้นที่สี่เสริมมาเขาเรียกว่าไอ้บันไดลิง หรือว่า
บันไดลิง
เขาเรียกต้นบันไดลิงตามป่านะ
โอ้โห
เท่ากับสี่เลยถ้าเราชอบถ้าเราไม่ชอบเอาออก
สี่เลย
แต่ถ้าธรรมชาติให้มาสี่ครับ
โอ้โหพี่มันหน้าเท่าไหร่เนี่ยมันหน้าใหญ่จัง
70ครับ
โอ้โหความสูงไม่ต้องห่วง
ครับ
อย่างนี้ต้องเคนใหญ่แล้ว
เคนใหญ่ทั้งหมด70
หน้า 70นะครับ
ครับ ครับผม
โชว์รากโชว์อะไร
ดูแล้วสมบูรณ์ครับผม
สวยงาม ท่านไหนชอบคลาสสิกชอบไม้แบบนี้นะครับ
70 นิ้ว ตรงสถานที่กว้างๆเหมาะเป็นไม้ประธาน ไม้วงเวียนไม้วงเวียนเนี่ย
ไม้ประธานสวนใช่ครับใช่ครับ เอามงคลไป
ใช่ใช่
เอาไปเลี้ยงมงคล
สี่ เอาง่ายๆ4 ชนิดไปเลย
โอเคใหญ่มากครับ
4 ชนิดรวมอยู่ต้นเดียว
โอ้โหใหญ่จริงเดี๋ยวต้องถอยอีกนิดนึงเพราะว่ามันใหญ่จริง
ครับใหญ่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  ใหญ่ใหญ่ <laughs> ครับ
โอเค ไม้สภาพนะครับเต็ม 100% เลย
100% ครับ
100% เลยใบเขียวปีเลยนะครับ
ครับผม
ไม่เหลืองนะ
ไม่
เจ้าของสวนเขาเลี้ยงดีมากนะระบบรากนะออกมาตามด้านข้างหมดแล้ว
แต่ช่วงนี้ก็ถามว่ามันเป็นไม้ผัดไม้ผัดนะผัดคือแต่เราต้องมีน้ำให้สมบูรณ์นะ
ครับครับครับ
ถ้าเราปล่อยเลยก็จะร่วงไม้พวกนี้
ครับผม แล้วทีนี้
อยู่ที่การเราเลี้ยง ครับ
ราคาเราล่ะครับพี่
ตัวนี้ก็200,000ถ้วนส่ง101 100 กิโลส่งฟรี
ฟรี100 กิโล
ใช่
เปิดราคาไว้200,000ถ้วน
ครับผม
นะครับผมเปิดไว้200,000ถ้วนนะครับ
ครับ ครับผม
ส่งทั่วประเทศไทย
ส่งทั่ว แต่ถ้าต่างจังหวัดอะไรเราก็คิดไปอีก
ใช่
ตามระยะทาง
คิดตามระยะทางนะครับ
100 โลนี่เราฟรีให้
ก็ว่ากันไปนะครับผมทั้งทีมงานนะครับ
ใช่ เพราะว่า ต้องขนย้ายด้วยรถเทรลเลอร์
โอ้โหอย่างนี้
มันหนักตรงนั้น
ใช่10 ล้อไม่ได้
เจ้าของสวนไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
ถ้าตัวไหนรถเจ้าของสวนได้ฟรีครับ
แล้ว
100 กิโล
แล้วเราไปต้นไหนอีกปะ
ถ้า
ไป